ร้านนี้เนี่ยเป็นปลาต้งโกของการบินไทยขณะนี้เวลาเจ็ดโมงสินาทีปลาต้งโกข,ของพี่เขาหมดแล้วจ้าสวัสดีค่ะพบกับช่องสปูตซารี่น้ำนะคะวันนี้พบกับเช้าอันสดใสเพราะเราตื่นมาแต่ตีสี่เพื่อที่จะมากินปลาต้งโขกเจ้าดังซึ่งเขาบอกเลยว่าปลาต้งโกเจ้าเนี้ยเนี่ยทำจับแป้งเค้กและไม่อมน้ำมันด้วย ตอนนี้เนี่ยคือในทวิตเตอร์เนี่ยตีแบบมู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 มแบบคือทุกคนแบบกําลังแบบเป็นที่สนใจกันมากๆร้านนี้เนี่ยเป็นปะนองโกของการบินไทยและตอนนี้เนี่ยเขาก็มีจัดงานอยู่ที่สีลมด้วยนะทุกคนแต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปถึงสีลมแต่เรามาถึงย่านของเขาอยู่ข้างเจดียเลยก็คือถ้าทุกคนเนี่ยขับเส้นวิภาวดีครับมาเรื่อยๆนะ เจลเล้งใหญ่ๆถึงก่อนเจลเล้งทุกคนอ่ะจะเห็นร้านพัฟเปนพายเกาะซึ่งเป็นร้านของกาบินไทยใช่ปะซึ่งร้านเนี้ยก็คือขายปลาต้องโกนั่นแหละเราไปดูกันดีกว่าไม่พูดให้เสียน้ําลายสวัสดีค่ะอันนี้คือท่อสดใหม่ๆเปลี่ยนน้ํามันใหม่ต่อวันเลยปะคะน้ำมันค่ะน้ำมันใหม่แล้วอย่างนี้ขายยังไงคะพี่ขายเป็นชุดครับชุดละสามสื้ชุด,ชดละสามสื้ลปลาต้องโก๊ะสามตัวแล้วก็มีนมั้งหลายแล้วปลาต้องโกนของพี่เนี่ยมันต่างจากแป้งอื่นยังไงบ้างคะพี่ ก็ต้องลองกินดูครับลูกค้าส่วนมากก็บอกว่าอร่อยตลอดงั้นหนูลองกินดูเลยได้ค่คะนี่นะเราก็สั่งแบบจุกๆแล้วปกติก็ปริมาณเท่านี้เลยเหรอคะใช่ครับอันนี้คือสามชิ้นหนอะใด้วยใจดีแถมให้ด้วยก็คอรคือเวลาที่เขาทอดเนี่ยปลาท้องกดมันต้องเป็นชิ้นใช่ป่ะแบบคู่กันอะไรที่มันทอดแล้วมันหลุดมันขาดมันก็จะเป็นชิ้นแถมให้ลูกค้าสัมผัสได้ว่าแป้งนุ่ม แป้งม่กลวงเด้อหืกลิ่นแป้งเคสส้กสัมผัสได้อ,อ,อ่ะมันนุ่มมากถ้าจิ้มกับนมข้นอ่ะจะพอดีฉันว่านุ่มละมุนไม่อมน้ำมันเท่าปลาท้องโหดทั่วไปที่ฉันเคยกิน เคล็ดลับความอร่อยเนี่ยของพี่คืออะไรครับก็น่าจะอยู่ที่สูตรแป้งอะครับอยู่ที่สูตรแป้งแล้วก็การทอดใช่ครับแล้วก็น้ำมันน้ำมันเราใหม่เดียวสาขาของนี่เนี่ยแป้งต้มตการเป็นไทยเนี่ยมีขายที่ไหนบ้างคะก็มีที่เจรินี่แล้วก็มีที่สำนังกงานใหญ่อ๋อแมีอตกครับอตกรจะขายสุกสากทีพี่คะแล้วที่บอกว่าถ้าเกิดมาสายเกินหลัง8โมงเนี่ยไม่ได้กินจริงหรือเปล่า เอาง่ายๆคือหลัง8โมงมาไม่มีก็ลังคุด้ายก็คือพี่คะถ้าหมดตรงเนี้ยก็คือไม่ทำแล้วหมดของรัตัวันนี้แล้วขณะนี้เวลา7โมง10นาทีปลาทองโกของพี่เขาหมดแล้วนี่หมดแล้วครับครับออเดอร์กับสีลมเขาไม่พอขายเีลของไปขายสุดหมดเลยหมดหมดเลยหมดไปเลยหมดไปเลยหมดหมดกินพ่กนี้ อออือกูมามียังไม่เคยกินมาล้วยก่ดที่ไหนที่แบบอร่อยขนาดนี้ดีจริงก็ถ้าเกิดใครเนี่ยที่เคยมาดิมรสปลาต้มกโกของการบินไทยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาแชร์ความอร่อยกันบ้างนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กปแชร์ด้วยนะจ๊าเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินของอร่อยอ่อยอีกแน่นอน